สวัสดีทุกท่านนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ MOR_RIN กำลังจะทำนายดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะนับตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเห็นวันที่เท่าไหร่ เวลากี่โมงก็แล้วแต่นะคะแต่ MOR_RIN เริ่มทำนายตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 มาดูไปพร้อมกันว่าดวงชะตาของคุณนับตั้งแต่วินาทีนี้จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าทำธุรกิจอยู่นะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณรับราชการนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้ประดับยศนะคะ ถ้า คิดจะทำโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ยังไม่ได้ทำมีโอกาสที่จะได้ลงมือทำในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะคะ คนโสดนะคะ จะพบคู่ที่ถูกใจคนมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณถือว่าดีมากนะคะ มีความสมบูรณ์มั่งคั่งในเรื่องของการเงินมีโอกาสได้รับมรดก มีโอกาสร่ำรวยในเรื่องของการเงิน ที่สำคัญคุณมีโอกาสมี โชคลาภได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสได้บ้านได้รถ ได้ลาภจากการทำงานหรือคนทำงานมีโอกาสได้รับโบนัสจากที่ทำงานนะคะถือว่าดีมากๆในเรื่องของการเงินของคุณในช่วงนี้และไพ่ใบสุดท้าย เมื่อคุณได้เงินมาแล้วนะคะไม่ว่าจะมาจากโชคลาภการงานใดๆก็แล้วแต่ ให้ แบ่งปัน คนที่เขาด้อยโอกาสกว่าคุณ หรือให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเขาเท่าที่เราสามารถจะช่วยได้แล้วไม่ลำบาก เหมือนเป็นการทำบุญทำทาน ต่อยอดนะคะ ทำให้การเงินคุณยิ่งดียิ่งขึ้นที่สำคัญ คุณก็จะมีคนอุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงินหรือได้รับความช่วยเหลือในด้านต่างๆเหมือนเป็นการ อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันต่อยอดต่อดวงชะตาของคุณไปในทางที่ดีขึ้นไพ่5ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยนะคะถ้าคุณคิดว่าการที่ MOR_RIN ทำนายไปคือดวงชะตาของคุณให้คุณ พิมพ์คำว่าคุณน้อมรับคำทำนายขอให้การทำนายส่งผลตั้งแต่วินาทีที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้จบนะคะคนโสดก็ขอให้ได้คู่ที่ถูกใจนะคะคนมีแฟนก็ขอให้ได้แต่งงานคนอยากเริ่มธุรกิจเริ่มต้นใหม่ๆก็ขอให้ได้ทำคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จที่สำคัญการเงินของคุณช่วงนี้ ดีมากๆได้แล้วรู้จักแบ่งปันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ขอให้คน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามขอบคุณค่ะ